สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับแพรรี่ค่ะ จาก www.pairyhealthyshop.com ค่ะ วันนี้นะคะแพรรี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่ขายดีที่สุดของเว็บแพรรี่ค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Seoulsecret purify aging serum ขนาด 30 กรัมค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่ช่วยผิวหน้าเนี่ยขาวกระจ่างใส เรียบเนียนใสตึงเป๊ะแบบสาวเกาหลีนะคะแพรรี่แนะนำตัวนี้เลยค่ะ Seoulsecret purify aging serum ค่ะ ขนาด 30 กรัมด้วยนะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่รูปแบบของผลิตภัณฑ์ค่ะสำหรับรูปแบบของผลิตภัณฑ์นะคะ กล่องบรรจุขวดเซรั่มเนี่ยจะเป็นกล่องสีขาวทรงสูงแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ในกล่องบรรจุนะคะ ก็จะมีขวดเซรั่มแบบนี้ค่ะ เป็นขวดแก้วขุ่นนะคะ แล้วก็ปิดฝาด้วย dropper ค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็น dropper แก้วค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ตัวเนื้อเซรั่มนะคะ ก็มีลักษณะใสไม่ข้นหนืดมากนะคะ แล้วก็ไม่มันวาวค่ะสำหรับคนที่หน้ามันเนี่ยสามารถใช้ได้เลยค่ะ เรามาดูกันที่ส่วนประกอบนะคะของเจ้า Seoulsecret purify aging serum ค่ะ ส่วนประกอบสำคัญของเขานะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวค่ะ มาดูกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นคอลลาเจนในรูปแบบของ Ultra Low Molecular Weight ค่ะ เป็นคอลลาเจนโมเลกุลเล็กนะคะ เล็กมากค่ะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าหลังจากที่เราทาแล้วอ่ะเนื้อครีมเนื้อเซรั่มเนี่ยนะคะ จะซึมเข้าสู่ผิวของเราค่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นขึ้นทันทีค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะ ตัวที่ 2 ก็คือโสมเกาหลีซังซัมค่ะโสมเกาหลีซังซัมเนี่ยนะคะ จะช่วยบำรุงให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวของเราจากมลภาวะต่างๆด้วยค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ ตัวที่ 3 ก็คือ Palmitoyl Pentapeptide 4 ค่ะ Palmitoyl Pentapeptide 4 เนี่ย เจ้าตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียน แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยของผิวเราค่ะ ใครนะคะที่อยากลดเลือนริ้วรอยค่ะ แนะนำ Seoulsecret purify aging serum ค่ะ และก็ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ 4 คือ Oligopeptide 68 ค่ะ Oligopeptide 68 ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ Seoulsecret purify aging serum ขนาด 30 กรัมค่ะ ใครนะคะที่อยากจะหน้าขาวกระจ่างใสเรียบเนียนตึงเป๊ะใช้เมคอัพแล้วติดทนนานแบบสาวเกาหลีนะคะ แพรรี่แนะนำตัวนี้เลยค่ะ Seoulsecret purify aging serum ค่ะ ใครนะคะที่สนใจอยากจะชมรายละเอียดของสินค้าเพิ่มเติม หรืออยากสั่งซื้อสินค้าเนี่ยแพรรี่แนะนำให้เข้าไปชมรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ www.pairyhealthyshop.com ค่ะ และท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกที่จะเข้าไปชมหรือสั่งซื้อในเว็บไซต์เนี่ยแพรรี่มีอีกหนึ่งช่องทางเลือกให้ค่ะ นั่นก็คือสามารถแอดไลน์มาคุยได้นะคะแพรรี่มีไลน์ให้เลือกทั้งหมด 3 Line ID ค่ะ Line ID แรกคือdewteerapat2534 ค่ะ Line ID ที่ 2 คือ pairyhealthyshop2 และ Line ID ที่ 3 คือ pairyhealthyshop3 ค่ะไงแพรรี่ก็ฝากด้วยนะคะ ฝาก Seoulsecret purify aging serum ขนาด 30 กรัม และก็ฝาก www.pairyhealthyshop.com ด้วยค่ะ ฝากด้วยนะ บ๊ายบาย